ถิงคุณเสร็จหรือยังเร็วๆ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เร็วๆคุณ คุณนี่ช้าตลอดเลยนะ เอ้า
เฮ้ยคิดว่ามีรถขับหน่อยมึงเจ๋งหรือไงถนนตั้งกว้างทำไมมึงไม่ไปวิ่งฝั่งนู้นไหนกูขอดูหน้ามึงหน่อยดิ
เอ้านี่มันเพื่อนสมัยเรียนเองนี่
อ้าวกูก็นึกว่าใครไอ้ตีนี่เอง
เอ้ยตีซื้อรถใหม่เหรอวะ
เฮ้ยไม่แน่นะรถนี้อาจจะยืมมาหรือว่าเช่ามาก็ได้
อืมก็อาจจะใช่ เดี๋ยวมันลงมาลองถามมันดูอีกรอบ ตีซื้อรถใหม่เหรอ
อ๋อใช่ เพิ่งซื้อได้เดือนกว่าเองแต่เป็นรถมือสองอะ ซื้อต่อเพื่อนคนหนึ่งมาว่าแต่นายสองคนไปไงมาไงมาเดินอยู่ในโครงการนี้อย่าบอกนะว่าซื้อบ้านอยู่โครงการนี้
แน่นอนไอ้ฝ่าซื้อปีที่แล้วเลยชวนกูมาซื้อด้วยว่าแต่รถเนี้ย how much
อ๋อ ราคาไม่เท่าไหร่หรอกผ่อนเอาแต่ละเดือนอ่ะจ่ายหลายตังค์เลย
ผมก็เพิ่งซื้อบ้านเหมือนกันตอนเนี้ยติดหนี้อยู่หลายล้านเลยถ้ายังหางานทำไม่ได้นะ คงต้องไปนอนข้างถนนแล้วล่ะ อย่าบอกนะว่าเองอ่ะก็มาดูบ้านเหมือนกัน
ดูบ้านอะไรผมจะมีปัญญาที่ไหนมาซื้อบ้านเป็นแค่พนักงานขับแก๊ปเนี่ยลูกค้านั่งอยู่บนรถเลย
กูว่าแล้วคนอย่างมันจะมีปัญญาซื้อบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ในโครงการเราได้ไง
ท็อปไหนก็อย่าพูดไปเลยปีสองปีมาเนี้ยโควิดก็ลำบากทุกคนก็ลำบาก งานก็หายาก จะไปค้าขายอ่ะคนเขาก็ไม่ค่อยออกจากบ้านกัน เฮ้ย ปีนี้ไม่รู้จะผ่านมันไปได้ยังไง บ้านจะโดนยึดเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลย
ทุกคนก็เหมือนกันแหละเพื่อน ลูกค้ารอนานแล้วเดี๋ยวผมขอไปก่อนนะไว้เจอกัน
โอเค ไว้เจอกัน
กูว่าแล้วคนอย่างมันอ่ะจะไปเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อบ้านซื้อรถทำเป็นแต่งตัวดูดีมีเงิน ที่แท้ก็พนักงานขับแก๊ปกระจอกกระจอก
เออนะ
ที่รักสองคนนั้นใครหรอทำไมคุณคุยกับเขานานจัง
อ๋อสองคนนั้นเหรอท็อปกับฝ่าเองเออผมเพิ่งรู้นะว่าฝ่าเขาก็ซื้อบ้านที่โครงการเดียวกับเราอะ
อ๋อจำได้ละฉันเคยออกไปเดินเล่นอ่ะเจอพวกเขาหลายครั้งเลยเอ๊ะแต่เมื่อกี้ทำไมคุณบอกเขาว่าเป็นคนขับแก๊ปล่ะทำไมคุณไม่บอกเขาว่าเราก็ซื้อบ้านที่นี่เหมือนกัน
ทำไมเหรอที่รักก็เพราะคนเราอ่ะมันต่างกันไงถ้าวันเนี้ยผมไม่รู้จักเขาอ่ะผมก็จะบอกเขาว่ารถบ้านอ่ะผมก็ซื้อสดเขาก็จะไม่ได้รู้สึกอะไรและเขาอ่ะอาจจะยินดีกับผมด้วย เพราะผมอ่ะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาไง คุณรู้ไหมคนส่วนใหญ่อะมักจะกลัวและไม่อยากให้คนรอบข้างของตัวเองอะได้ดีกว่าเขา เพราะถ้าคุณได้ดีกว่าเขาอะเขาก็จะคิดว่าคุณมีสิทธิ์อะไรถึงได้ดีกว่าเขา หรือคุณดวงดีอย่างนู้นอย่างนั้น แต่ในขณะเดียวกันอะเขาอาจจะกำลังอิจฉาคุณก็ได้
เอ๊ะที่รักแล้วทำไมฉันไม่เคยมีความคิดแบบนี้ล่ะ
ที่รักคุณจำไว้นะ ในโลกใบนี้นอกจากพ่อแม่และครอบครัวเราอ่ะก็ไม่มีใครอ่ะอยากเห็นเราได้ดีหรอก และอีกอย่างอ่ะการพูดคุยกันอ่ะเราก็ต้องพูดในสิ่งที่เขาต้องการฟังสิ จริงไหม
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ